คุณผู้ชมคะมาตามประเด็นเรื่องของบัญชีม้ากันบ้างนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามไปจับกุมชายคนหนึ่งค่ะชายคนนี้เนี่ยกำลังยืนกดเงินนะอยู่ที่หน้าตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม เห็นว่าจะเอาเงินที่ได้แล้วก็ไปให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ นี่แหละก็เป็นภาพขณะที่นายวี่เซิงค่ะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังยืนกดเงินสดเลยเชื่อว่าได้มาจากการหลอกผู้เสียหายหลอกเหยื่อนี่แหละนะคะแล้วก็ยืนกดเงินอยู่ที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม หน้าห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตำรวจศูนย์ต่อต้านการฉ้อโกงออนไลน์เขาก็แฝงตัวนะไปยืนรอยืนรอจับอยู่แถวๆนั้นแบบเนียนๆนะคะคือหลังจากที่ตำรวจทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยก็เป็นม้ามากดเงินนะคะแล้วเห็นบอกว่าไปตะเวนกดเงินแบบนี้เนี่ยในหลายๆพื้นที่เลยก็มีการเฝ้าสังเกตการณ์ก่อนที่จะเข้าจับกุมตัวซึ่งจากการตรวจค้นก็ไปเจอเงินสด สามหมื่นแปดพัน บาทและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพค่ะเขาบอกว่าเขาได้รับคำสั่งจากทางกลุ่มบงการผู้บงการผ่านแอปเทเลแกรมตระเวนกดเงินตามที่ต่างๆคือเมื่อไปถึงที่หน้าตู้เนี่ยก็จะถ่ายภาพ คิว อาร์ Code ส่งเข้ากลุ่ม เทเลแกรม เพื่อให้กลุ่มผู้บงการเนี่ยดำเนินธุรกรรมก่อนที่จะรอรับเงินจากตู้โดยได้ค่าจ้างครั้งละ สามพัน บาททั้งนี้นะคะตำรวจก็อยู่ระหว่างการไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาเพื่อขยายผลไปยังผู้ร่วมกระบวนการรายอื่นๆก่อนที่จะส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ